ค่ะ วันนี้หัวข้อที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักด้วยจิตบำบัดแบบ ซี บี ที ค่ะ ก่อนอื่นค่ะคุณฟ้าค่ะ หลายๆคนไม่ทราบว่า
อืม
หลักการ ซี บี ที เนี่ยคืออะไร อยากให้คุณฟ้าอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ ซี บี ที เราจะมีชื่อเต็มคือ Cognitive Behavioral Therapy ค่ะ
ค่ะ
ถือเป็นการทำจิตบำบัดรูปแบบหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ซี บี ที เนี่ยเราเรียกง่ายๆว่ามันคือการทำจิตบำบัดความคิดและพฤติกรรม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะมีหลักการคือเราจะไปเน้นในเรื่องของการปรับความคิดและพฤติกรรมผ่านการพูดคุยค่ะอืมซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจอารมณ์หรือพฤติกรรมต่างๆก็อาจจะเกิดมาจากความคิดการรับรู้หรือความเชื่อที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง
อืม อืม
ซีบี
อืม
ที ก็จะเข้ามาช่วยจัดการตรงนี้เพื่อปรับความคิดและการรับรู้ให้อยู่บนความเป็นจริงมากขึ้นค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วหลักการเนี้ยค่ะเรานำมาโยงสู่เรื่องของแนวคิดในการช่วยลดน้ำหนักได้ยังไงบ้างคะ
อืม จริงๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ซี บี ที มันจะมีความเชื่อมโยงของทางด้านความคิด
อืม
อารมณ์พฤติกรรมแล้วก็ร่างกายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วบางทีต้องถามว่าการลดน้ำหนักที่เรามีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักมันมีที่ด้านความคิดที่เรามีต่อรูปร่างหรือน้ำหนักตัวของเราหรือมีในด้านของพฤติกรรมที่อาจจะมีการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะแน่นอนว่า ซี บี ที อะค่ะด้วยความที่มันมีการเชื่อมโยงของหลายๆส่วนดังนั้นมันหมายความว่าถ้าเราไปปรับเปลี่ยนที่ด้านไหนมันก็จะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อด้านอื่นๆด้วยอืมสมมุติเลยให้เห็นภาพง่ายๆว่าถ้าเรามีความคิดเชิงลบมันก็จะส่งผลต่อความรู้สึกเชิงลบและก็จะทำให้เราแสดงพฤติกรรมออกมาที่อาจจะเป็นเชิงลบด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื
อา
ม
ดังนั้นแล้วถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนความคิดให้มันเป็นเชิงบวกหรืออยู่บนความเป็นจริงมากขึ้น
อืม อืม อืม
มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกเชิงบวกและทำให้เรามีพฤติกรรมเชิงบวกออกมาเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม คือทุกอย่างเป็นลูกโซ่ใช่ไหมคะคุณฟ้าก็คือว่าถ้าเราคิดบวกการกระทำเราก็เป็นบวกเป็นด้านบวก
ใช่ค่ะ อืม อืม
เราคิดลบการกระทำเราก็เป็นด้านลบ่ใช่ไหม่คะอืม
ใช ใช ค่ะ
หลักการตรงเนี้ยค่ะ มันสามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตด้านใดบ้าง ไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของลดน้ำหนัก
อ๋อ
พี่เชื่อว่ามันมีมิติอื่นๆเนอะที่
อืมอืม
ซี บี ที สามารถเข้าไปดูแลจัดการได้อืม
ใช่ค่ะเหมือนกับที่พี่เก๋บอกเลยว่าจริงๆแล้วว่าด้วยความที่
ค่ะ อืม
ซี บี ที เขาเรียกว่าเหมือนมีหลายๆงานวิจัยเลยค่ะที่ออกมารองรับว่า
ค่ะ
ซี บี ที สามารถได้ผลดีกับโรคทางจิตเวชหลายๆโรคด้วย
อ๋อค่ะ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า
อา
โรคแพนิคโรคไบโพล่า
Panic โอ้ค่ะ
โรควิตกกังวลโรคย้ำคิดย้ำทำหรือรวมไปถึงโรคที่เกี่ยวกับด้านความผิดปกติทางด้านการกินด้วยอืมคือเรียกได้ว่าดูแลโรคทางจิตเวชได้หลากหลายมากๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมไปถึงคนที่มีปัญหาทั่วไปในชีวิตประจำวัน ปัญหาทางด้านอารมณ์จิตใจ
ค่ะ
ซี บีที
อืม
ก็เข้ามาช่วยปรับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โฮ ค่อนข้างครอบคลุมเลย่เนาะ
ใช
เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตต้องบอกว่าอาจจะเป็นปัญหาที่อาจจะขึ้น
ค่ะ อืม
top เป็นอันดับต้นๆของประชากรโล่กใบนี้จากความเครียดความกดดันแล้วหลักของ
ใช อืม
ซี บี ที ค่ะคุณฟ้ากับหลักของเอ่อเขาเรียกอะไรนะพบจิตแพทย์นะคะในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันมันคือเรื่องเดียวกันไหมคะหรือมีความแตกต่างเหมือนกันยังไงบ้าง
อืม อืม ให้พูดง่ายๆว่ามันอาจจะมีลักษณะที่มันคาบเกี่ยวกันและมีความเชื่อมโยงกันแล้วกันค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังง่ายๆดีกว่าเนาะว่าหลักการของ
ค่ะ ค่ะ
ซี บี ที เนี่ยมันคือการทำจิตบำบัดโดยเน้นการพูดคุยค่ะอืมพูดคุยเพื่อไปปรับความคิดปรับพฤติกรรมโดยเราจะไม่ใช้ยาแล้วก็จะไม่ใช้การตรวจวินิจฉัย
ค่ะ อืม ค่ะ
อือหือก็คือตรงนี้
อืม ค่ะ
ซี บี ที จะเข้าไปช่วยเพื่อปรับกระบวนการคิดอารมณ์พฤติกรรมเพื่อให้ผู้รับบริการเข้าใจปัญหาของตัวเองจนเกิดการตระหนักรู้แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกสำหรับตัวเขาเองซึ่งมันก็จะมีเทคนิควิธีการต่างๆยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอาจจะเป็นเทคนิคการตั้งคำถามเชิงลึกเพื่อให้ตัวผู้รับบริการได้ลงไปสำรวจความคิดความเชื่อของตัวเองว่าเพราะอะไรเราถึงคิดแบบนี้นะ
อืม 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 อืม
ทำไมเราถึงมีความคิดต่อเรื่องนี้อย่างนี้นะ
อื ม
อ่าหรืออาจจะเป็นการจำลองสถานการณ์บทบาทสมมุติเพื่อให้เขาพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ในอนาคตที่มันอาจจะน่ากังวลสำหรับเขามากๆแบบนั้นก็มีเช่นเดียวกันค่ะเออแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นในเชิงของการเจอจิตแพทย์แน่นอนว่าพอเป็นคุณหมอก็จะมีหน้าที่ในการตรวจวินิจฉัยโรคหรือว่าประเมินในทางโรคทางจิตเวชต่างๆ
อืม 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 ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเขาก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ยาหรือการใช้เครื่องมือทางการแพทย์เข้ามาช่วยด้วย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในผู้รับบริการบางรายที่มีโรคทางจิตเวชหรือว่ามีปัญหาทางด้านอารมณ์จิตใจอะค่ะก็อาจจะมีในเรื่องของสารเคมีของสมองที่มันอาจจะไม่สมดุลหรือมีความผิดปกติบางอย่างคุณหมอก็อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการจ่ายยาเพื่อปรับสารตรงนี้ให้มันมีความสมดุลมากขึ้นแล้วก็กลับมาทำงานปกติมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อถ้าพี่สมมุติถ้าเป็นพี่พี่รู้สึกว่าอุ๊ยพี่เครียดจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะยังไงอะคะขั้นตอนมันยังไงคือพี่สามารถมาเจอคุณฟ้าได้เลยหรือว่ามันต้องมี
อืม
step ในการที่เราจะต้องเอ่อเข้าไปรับคำปรึกษาหรืออะไรยังไงบ้าง
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าในยุคสมัยนี้ละกันค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าสถานที่ต่างๆถ้าสมมุติว่าเราอยากเจอนักจิตวิทยาผ่านการพูดคุยเลยเราอยากบำบัดในเรื่องของการเน้นการพูดคุยโดยเฉพาะเจอนักจิตวิทยาเลยก็ได้
อืม อะค่ะ อืมอือๆๆๆๆ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องมีการวินิจฉัยเพราะเราอยากรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
อืมอืมๆ
หรือเราต้องมีการใช้ยาหรือเปล่าตรงนี้อาจจะต้องไปเจอจิตแพทย์ แต่แน่นอนว่าไม่ว่าเราจะเลือกเจอใครก็ตาม ถ้าสมมุติว่าเรามาเจอแค่นักจิตวิทยาก่อน แต่เรามีความเสี่ยงหรือความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ยา
อืมอืม
นักจิตวิทยาจะช่วยแนะนำเราเอง ดังนั้นไม่ว่าเราจะเดินไปเส้นทางไหนเราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าทุกเส้นทางที่เดินไปแค่เรากล้าที่จะไปเจอ มันก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราดีขึ้นได้แล้ว
อืม มันจะมีคำถามอย่างงี้ สำหรับบางคนน่ะค่ะ มองว่า เขาเรียกอะไรนะ ฉันไม่รู้ว่าระดับความกังวลของฉันเออ
อ่า
ฉันอยู่ในระดับไหนเนี่ยฉันแบบอันนี้ฉันแค่กังวลไปเองหรือเปล่า
อืม
หรือฉัน เฮ้ย รู้สึกว่าฉันแบบเครียดจนแบบ เออ อันเนี้ยถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแบบว่าโรค เราประเมินตัวเองได้ไหมคะคุณฟ้าว่า
อืม
อันเนี้ยควรจะไปพบหมอแล้ว หรือว่าไปพบนักจิตวิทยาแล้ว
อ่า
หรืออันเนี้ยเดี๋ยวเราแบบพักสักพักเดี๋ยวมันก็จะหายไป เราประเมินตัวเองสังเกตตัวเองได้ยังไงบ้าง
จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเราอยากสังเกตง่ายๆ คือสังเกตว่าชีวิตประจำวันของเรามันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอืม
อืม อืม อืม
คือด้วยความที่อาการพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นแค่อารมณ์
อืม
มันก็จะค่อยๆดีขึ้นในไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่สัปดาห์
อืม อืม
แต่ถ้ามันคงอยู่นานเกินกว่าสองสัปดาห์ตรงเนี้ย
สอง สัปดาห์ใช่ไหมอ้อค่ะ
สองสัปดาห์ใช่ค่ะ
เป็นตัววัดเนาะ
คืออันนี้เป็นเหมือนเกณฑ์การประเมินคัดกรองภาวะซึมเศร้าหรือว่าในเรื่องของภาวะทางสุขภาพจิตเบื้องต้นว่าถ้ามันคงอยู่นานกว่าสองสัปดาห์ขึ้นไปเราอาจจะต้องเหมือนสังเกตแล้วว่าเพราะอะไรมันถึงไม่หายไปนะมันมีอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่าอืมซึ่งทุกวันนี้ก็จะมีแบบประเมินที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ๆ
เก้า คิว ค่ะพี่เก๋
ค่ะ
สามารถเข้าไปประเมินตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยแต่ว่า
อ๋อเซิร์ชคำว่า เก้า คิว ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เลยค่ะแต่ว่าถ้าสังเกตง่ายๆลองดูซิว่าช่วงนี้การนอนหลับของเราผิดปกติไปไหม
อา ค่ะ
เราการกินเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าบางคนพอเครียดกินมากขึ้น
ค่ะ อา
บางคนกินน้อยลงกินไม่ได้เลย
ค่ะ
หรือว่าการโฟกัสสมาธิในการทำงานการใช้ชีวิตต่างๆมันโฟกัสแย่ลงหรือว่ามันรู้สึกว่ามันเฉื่อยชาไม่อยากทำอะไรเลยหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
หรือถ้ามันเสี่ยงมากๆเลยบางทีอาจจะต้องลองดูว่าเราถึงขั้นมีความคิดว่าชีวิตเรามันมันไม่มีอะไรแล้วอะ
ไม่มีคุณค่าในตัวเองอะไรอย่างงั้นเนาะ
ใช่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วตรงเนี้ยถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะต้องรีบพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเลย
อื ม อ๋อ ค่ะ มีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะว่า คนไหนที่แนะนำ หรือคนไหนที่อาจจะต้องแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการที่จะเข้ารับการบำบัด มีข้อแนะนำอะไรตรงนี้บ้าง?
จริงๆฟ้าอยากบอกว่าข้อจำกัดหลักๆของ ซี บี ที อะค่ะมันคือเรื่องของความร่วมมือ
ค่ะ ความร่วมมือ
ใช่เพราะว่า ซี บี ที เป็นการทำจิตบำบัดที่เรามีการบ้านและสิ่งที่ผู้รับบริการจะต้องกลับไปฝึกทบทวนสำหรับตัวเองเยอะมากๆแน่นอนว่าเวลาที่ผู้รับบริการมาทำจิตบำบัดเราจะได้เจอนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์แค่เดือนละไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ
อืม ค่ะ อา ใช
ดังนั้น่แล้วมันหมายความว่าที่เหลือของชีวิตเขาเขาจะต้องลองกลับไปฝึกเองไปทำการบ้านเองไปทบทวนเองค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าสมมุติว่าตัวผู้รับบริการไม่ได้มีความร่วมมือหรือความตั้งใจที่มากพอ
อืม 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 อืมอืม
มันอาจจะทำให้ ใช้เวลาในการบำบัดเพิ่มขึ้นละกันกว่าจะไปถึงเป้าหมายหรือว่าอาจจะทำให้การบำบัดรูปแบบเนี้ยไม่ได้ผลดีอย่างเต็มประสิทธิภาพมากพอมันจะเป็นในเชิงนั้นมากกว่า
อืม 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 อื
ใช่ค่ะหรือว่าในอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขากลัวในการจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆหรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาหลีกเลี่ยงมาทั้งชีวิตเลยเขาไม่กล้าเผชิญเลย
ม ๆ อือ ๆ ๆ ค่ะ
ซี บี ที ก็อาจจะเหมือนไปเป็นตัวที่ให้เขาจะต้องเหมือนเปิดใจที่จะไปเผชิญเรื่องราวเหล่านี้เนาะ
อ๋ออ๋อ
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าผู้รับบริการรู้สึกว่ามีความยากลำบากในการจะเปิดใจก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นแต่ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้
ค่ะ อืม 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 อืม
มันแค่อาจจะใช้เวลานานขึ้นเท่านั้นเองแต่ตรงเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าก่อนที่เราจะให้ผู้รับบริการไปเผชิญกับสิ่งต่างๆนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์จะมีการเตรียมความพร้อมให้เขาก่อนแล้วก็ประเมินความพร้อมก่อนที่จะให้เขาเผชิญอยู่แล้วดังนั้นข้อจำกัดมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ที่อาจจะทำให้เราใช้เวลาในการบำบัดเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
อืมอืม ค่ะ อืม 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 ลองเล่าให้พี่ฟังเป็นแบบเหมือนประสบการณ์เนาะว่า
อ่า
สมมุติมี เอ่อ คนคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักก็ได้เนาะ หรือเรื่องของการออกกำลังกายก็ได้ว่า
อืม อือหือ
ไม่ถึงเป้าสักที แล้วก็มีความเครียด ความกดดัน ทำไมทำไม่ได้ ท้อแท้เหนื่อยหน่าย
อืม
หลักของ ซี บี ที เราเข้าไปช่วยยังไงบ้าง
อืมในเรื่องของการลดน้ำหนักใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ
จริงๆต้องบอกว่าเวลาที่คนมาในเรื่องของปัญหาของรูปร่างหรือการลดน้ำหนักอ่ะมันมักจะมาด้วยการที่เขารู้สึกว่าเขากังวลมากๆเลยหรือว่าหมกมุ่นมากๆกับน้ำหนักตัวของเขารูปร่างของเขา
อืม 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 ค่ะ
เช่นบางคนอาจจะมองว่าฉันยังอ้วนเกินไปฉันยังไม่ผอมมากพอมันทำให้บางครั้งเนี่ยเขานำเขาไปสู่ละการพฤติกรรมการลดน้ำหนักที่มันมีความเข้มงวดกับตัวเองมากจนเกินไป
อืม อ๋อ
อืมแล้วมันก็อาจจะนำไปสู่พฤติกรรมการลดน้ำหนักที่ผิดวิธี
อืม อืม เร่งด่วน เร่งด่วนอยากอยาก
เร่งด่วน ใช
อยากจะลด่เร็ว เพราะว่าฉันแบบว่า concern มาก
ใช่
อยากจะดูดีในสายตาคนอื่นเร็ว
อืม
ๆอะไรอย่างงั้นอืม
ใช่ซึ่งจริงๆในทางจิตวิทยาค่ะเขาจะอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีความกังวลรูปแบบเนี้ยว่าบางทีมันเกิดมาจากการที่เขามีการรับรู้ มีความคิด มีความรู้สึกต่อรูปร่างหรือว่าน้ำหนักของตัวเองที่มันผิดปกติไปจากความเป็นจริงอะอ๋อซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงตอนเริ่มต้นเลยว่า
อืม อืม อืม
ซี บี ที จะไปช่วยปรับความคิด การรับรู้ความเชื่อให้มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากขึ้น
อืม อืม อืม
อืมดังนั้นแล้วอะค่ะพอคนมาด้วยปัญหาความคิดแบบนี้เนาะเหมือนกับที่บอกพี่เก๋ไปว่ามันก็จะมีทำให้เขามีพฤติกรรมการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีฟ้ายกตัวอย่างละกันเช่นบางคนเนี่ยจำกัดการกินมากๆกินน้อยมากๆต่อวันเออหรือว่าบางคนอาจจะกินแล้วมีการล้วงคอ
ค่ะ อา
อาหรือบางคนอาจจะเป็นการโหมออกกำลังกายที่มันหนักมากจนเกินไป
ค่ะ อา
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยแน่นอนว่ามัน มันเร่งด่วนอะ
ค่ะ
อืมแล้วมันอาจจะกดดันตัวเองมากจนเกินไปจนบางครั้งพี่เก๋เคยได้ยินไหมว่าอดอาหารจนตะบะแตก
ใช่แล้วก็จัดเต็ม
อืม ใช่
มาเป็นบุฟเฟต์เลย
แล้วสุดท้ายมันตามมาด้วยอะไรรู้ไหมคะมันตามมาด้วยความรู้สึกผิด
อืม อ๋ออ้อ
อามันตามมาด้วยความรู้สึกผิดต่อตัวเองรู้สึกเศร้าทำไมทำไม่ได้อะจะลดน้ำหนักแล้วทำไมตะบะแตกอะอืมแล้วมันก็แน่นอนว่ามันไม่ได้ส่งผลต่อปัญหาทางด้านจิตใจเนาะการที่เราล้วงคอกินอาหารที่น้อยมากหรือออกกำลังกายหนักมากเกินกว่าแคลอรี่ที่เรากินเข้าไป
อ้อ อ้อ อืม ค่ะ อืม อืม
มันส่งผลต่อทางด้านร่างกายเราด้วย
ค่ะ
อืมมันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนในเรื่องของ
อืม
เอ่อความอ่อนเพลีย
ค่ะ
หัวใจที่อาจจะเต้นช้าลงดังนั้นแล้วว่า
อืม
ซี บี ที จะเข้ามาช่วยตรงนี้เลยค่ะคือเราจะมาช่วยปรับความคิดการรับรู้ที่มีต่อรูปร่างน้ำหนักตัวให้มันอยู่บนพื้นของความเป็นจริงมากขึ้น
อืม อืม อืม
โอเคถ้าประเมินออกมาแล้วมีความจำเป็นต้องลดน้ำหนักจริงๆเราวางแผนกันเราจะลดน้ำหนักยังไงเพื่อให้มันเหมาะสมกับเขาแต่ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่มันโอเคดีแล้ว
อืม
แล้วเพราะอะไรเขาถึงมีความคิดว่าแบบนี้ถึงไม่โอเคล่ะอืมเราจะช่วยทั้งปรับความคิดและวางแผนปรับพฤติกรรมการลดน้ำหนักให้มันเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นค่ะ
อืม อืม แต่ละคนเนี่ยที่ถ้ามีปัญหาเนี่ยทำไมเขาถึง
อืม
อะไรที่ทำให้เขาคิดว่า เฮ้ย ความเข้าใจต่อตัวเองเนี่ยมันผิด หมายความว่า
อืม
ทำไมฉันอ้วนเกินไป ทั้งที่ ทั้งที่ในความเป็นจริงน้ำหนักฉันอาจจะเกินมาตรฐานขึ้นมานิดหนึ่ง
อืม
อะไรมันคือจุดตั้งต้นของวิธีคิดแบบนี้ใน ในคนคนนั้นน่ะค่ะ มันเกิดจากอะไรบ้าง?
มันเกิดมาจากความเชื่อหลักๆที่เขาเติบโตมาด้วยค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งเช่นเขาอาจจะเติบโตมากับความเชื่อที่บอกว่าต้องมีรูปร่างแบบนี้
อื
ถึงจะ
ม
ได้รับการยอมรับรูปร่างแบบนี้ฉันถึงจะได้รับการชื่นชม
อืม
ความเชื่อแบบนี้อาจจะเป็นจุดตั้งต้นได้เหมือนกันดังนั้นแล้วเราลองตั้งคำถามย้อนกลับไปซิว่าแล้วการที่ถ้ารูปร่างมันไม่ถึงขั้นนั้นอะ
อืม
มันหมายความว่ายังไงกับเขาหรือมันมีความหมายว่ายังไงหรอกับการที่เขาเป็นแบบนี้
อืม
อืมเพราะว่าแต่ละคนแน่นอนว่าจุดตั้งต้นของความเชื่อไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
หรือว่าบางคนอาจจะมีการรับรู้ที่มันไม่เหมือนกันเลยดังนั้นแล้วสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคลมากๆที่จะต้องมีนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เข้าไปช่วยตั้งคำถามเพื่อสะท้อนความคิดและความรู้สึกของเขาออกมา
อ๋อ
แล้วเราจะได้วางแผนจัดการกันเฉพาะบุคคล
อืม แสดงว่าระหว่างทางเนี่ยในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย
อืม
บางทีเราก็ไม่ได้เกิดการ เขาเรียกอะไรนะ awareness กับตัวเอง ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็แบบอาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อย คือทำตามสเต็ป แต่ก็ไม่เคยตั้งคำถามว่าทำเพราะอะไรเหมาะสมแค่ไหน
อืม เออใช่
ถูกต้องแค่ไหนอะไรอย่างงั้น
ใช่ใช่ใช
ใช่ไหม่คะ ซี บี ที ก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเข้าใจหลักการของเหตุและผล
อืม
อันนี้พี่ พี่ พี่พูดประมาณนี้ ถูกต้องไหม?
เรียกได้ว่าเหมือนเข้าใจกระบวนความกระบวนการความคิดที่มันตรงกับความเป็นจริง
อือฮึ อา
อืม คือบางทีอะ ซี บี ที มันไม่ใช่ศาสตร์ของการมองโลกในแง่บวกมากขนาดนั้นแต่เราพูดว่าเรามองโลกตามความเป็นจริงดีกว่า
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะอืม
อืม ๆ แล้วในส่วนของ เอ่อ ต้องบอกคนที่คุณฟ้าให้การดูแลเนี่ยค่ะ
อืม
อะไรที่มัน โดยเฉพาะเรื่องของการลดน้ำหนัก อะไรที่มันเป็นอุปสรรคมาก ๆ เลย ที่ทำให้เขาแบบ เฮ้ย ไปไม่ถึงฝันสักที
อืม
อะไรที่เราพบเจอใน ในคนปัจจุบันนี้ ในยุค สองศูนย์สองสี่ เนี่ย ที่เราเคยเจอ
อืมอืมอืม อุปสรรคคิดว่าหลักๆน่าจะมาจากการที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องลดน้ำหนักยังไงให้มันถูกวิธี
อ๋อค่ะ
หนึ่งเลยคือพฤติกรรมการลดน้ำหนักที่มันผิดวิธีการที่เราเร่งรีบมากจนเกินไป
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้เกิดเป็นการวนลูปเนาะ ลดผิดวิธีแล้วก็จะกลับมาตะบะแตก แล้วก็อดอาหารใหม่
อ๋อ อืม
แล้วก็วนอย่างนี้มันก็จะทำให้การลดน้ำหนักมันไม่สำเร็จสักที
อืมค่ะ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาหมดกำลังใจระหว่างทาง
ค่ะ
อืมรู้สึกว่าโหกว่าจะไปถึงจุดนั้นน่ะมันยากจังเลยมันใช้เวลานานจังเลย
อ๋อ
เช่นบางคนมีน้ำหนักตัวที่อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเราเกินเกณฑ์มาตรฐานนะอยากแค่ลดให้มันลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมและอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแต่รู้สึกว่าโหจะต้องลดตั้งสิบกิโลยี่สิบกิโลนานจังหมดกำลังใจก็อาจจะทำให้เขาท้อระหว่างทางได้เหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่าการลดน้ำหนักที่ ถ้าจะบอกว่าให้มันเฮลทีมันคงไม่ใช่แบบว่า
อืม ใช่ค่ะ
ใช้เวลาอย่างรวดเร็ว
อืม
เดือนหนึ่ง สิบ โล หรือ ยี่สิบ โล อะไรอย่างงี้ ก็ไม่ใช่
อะฮะ
ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ อ่า ซี บี ที ก็จะช่วยเสริม
อืม
แรงบันดาลใจ กำลังใจให้เขาแบบค่อย ๆ ทำไป อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
มันเป็นเรื่องความอดทน เรื่องวินัย หรือเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะมันมีทั้งความอดทนวินัยหรือว่าความกังวลในระหว่างการที่จะไปถึงเป้าหมายนั่นแหละ
อืม อืม
ซึ่งเหมือนกับที่บอกไปเลยเนาะว่าถ้าสมมุติว่ากังวลมันอาจจะหมายความว่าเป้าหมายที่เขาตั้งตอนเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปในความรู้สึกของเขา
อืม ค่ะ
เช่นเรารู้สึกว่าเราจะต้องลดน้ำหนักยี่สิบกิโลโอ้ดูเป็นตัวเลขที่ยาวมากเลยอะ
ค่ะ
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันเนี่ยเออ
ค่ะ อา
ดังนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าหมดกำลังใจระหว่างทาง
อืม
อืม นักจิตวิทยาจะมีหน้าที่เข้ามาเหมือนช่วยทำให้เขาเห็นว่าก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมายใหญ่เราลองตั้งเป้าหมายให้มันย่อยลงดีไหม
อ๋อ เป็นเล็ก ๆ เป็นสเต็ปรายทางอืม
อืม ใช่เช่นเราอาจจะลดหนึ่งกิโลภายในเท่าไหร่ดีที่เขาคิดว่าเขาจะทำได้
เช่น
ค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆพอคนเราเริ่มทำอะไรสำเร็จได้สักอย่างหนึ่งมันจะมีกำลังใจแล้วมันจะเห็นว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้นี่นะ
อืม อื มๆ ๆ อืม อืมอืม
งั้นเดี๋ยวไปต่อซิไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม
ระหว่างทางอาจจะมีรางวัลให้ตัวเองสักหน่อยมีการหยุดพักบ้างมีการแวะกินของอร่อยบ้างเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้
อืม
ชีวิตเราไม่จำเป็นที่จะต้องเคร่งครัดหรือว่าเคร่งเครียดขนาดนั้นในการลดน้ำหนัก
อืม
เราสามารถมีความสุขระหว่างทางได้เหมือนกันแค่มีความสุขแบบ
อืม
healthy แค่นั้นเอง
ขยายความนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า
อืม
อ่า ยกตัวอย่างการตั้งเป้าหมายระยะสั้น
อืม
เราทำกิจกรรมอะไร การ อ่า ให้รางวัลตัวเองเราสามารถทำอะไรได้บ้างหรือว่าการไต่ระดับเนี่ย
อา
มันมีการยกตัวอย่างไหมว่า ไอ้ไต่ระดับความยากเรา เราทำยังไง
อือฮึ
อาค่ะ
ได้เลยค่ะสมมุติว่า เอาเป็นในเรื่องของการกินหรือการออกกำลังกายดีพี่เก๋
เอาเป็นเรื่องของการกินดีกว่า
การกินเนาะ
ใกล้ตัวมากค่ะ
อ่าฮะ ฟ้าคิดว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินในเรื่องของการที่ว่าเราจะลดน้ำตาลงดการกินน้ำตาลชีวิตนี้ฉันจะไม่กินน้ำตาลอีกต่อไปเพื่อที่ฉันจะลดน้ำหนัก
อืม อืม
ถามว่าคนกินมาตลอดอะพี่เก๋
ทำได้ ทำไม่ได้ค่ะ คุณน้องขา
ใช่ไหมคะ
ทำไม่ได้ค่ะ <chuckles>
เออดังนั้นแน่นอนว่าคนที่กินสมมติว่าเรากินชานมไข่มุกทุกวันเลย
ค่ะ
พูดว่าผู้รับบริการมาบอกว่าจะงดน้ำตาลแล้วค่ะงดได้ใช่ไหมคะ
<chuckles> ถามกลับ <chuckles> จะลดได้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่
ค่ะ
อ่ะเราค่อยๆกันดีไหมปกติอ่ะเราอาจจะต้องถามเขากลับไปว่าปกติทานน้ำตาลเนี่ยทานชานมไข่มุกบ่อยมากน้อยแค่ไหน
ค่ะอืม
อืม สมมุติว่าปกติทานทุกวันเลย
ค่ะ
งั้นเราเหลือสักห้าวันก่อนดีไหม
อืมสัปดาห์หนึ่งเอา
อืม
ห้า วันก่อน
ห้าวันก่อนเป็นขั้นที่หนึ่งแล้วลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ถ้าห้าวันทำได้เราอาจจะไปที่ step ที่สองเหลือสักสามวัน
อืม อ
อืมื
ม
สามวันถ้าทำได้ตัวเขาเองต้องเป็นคนเลือกเองว่าเขาอยากได้รางวัลอะไร
อืม
เช่นบางคนบอกว่าถ้าทำได้ขอกินขนมเค้กสักชิ้นแล้วกันค่ะ
อื
อ่า
ม
ซึ่งได้ค่ะในช่วงแรก
อืม อืม
และแน่นอนว่าเขาจะมีกำลังใจในการทำไปเรื่อยๆ
อืม
จากเจ็ดเหลือห้าเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งและสุดท้ายมันจะเป็นการงดน้ำตาลได้จริงๆในแบบที่เขาอยากให้มันไปถึง
อืม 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 อืม
เพราะแน่นอนว่าอยู่ๆจากที่เราเป็นคนกินมาตลอดแล้วไปงดเลยมันคงรู้สึกมันยากมากสำหรับเขา
อาใช่ๆ
ดังนั้นเราซอยเป้าหมายย่อยๆให้ทีละขั้นได้
อืม
แล้วก็ให้รางวัลระหว่างทางเรื่อยๆมันก็จะเหมือนช่วยเพิ่มกำลังใจในการไปถึงเป้าหมายปลายทางได้ค่ะ
อืม อืม แล้วอย่างงี้ไต่ระดับเพิ่มความเข้มข้นไปอีก
อืม
เราจะเพิ่มยังไงคะ ถ้าเกิด
ถ้าสมมติอยากเพิ่มความเข้มข้นออกกำลังกายดีไหม
อา
อ่า
ก็เพิ่มไปอีก หนึ่ง สเต็ป
ใช
อ่า
โอเคการกินแน่นอนว่าการกินมีเขาเรียกว่ามีผลหลักๆมากๆในการที่เราจะลดน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าการออกกำลังกายมันก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความแข็งแรงทางด้านร่างกายและจิตใจเลย
อืม อืม อืม
ดังนั้นแล้วเราอาจจะเพิ่ม advance ขึ้นมาว่าถ้าเราลดน้ำตาลได้ถึงขั้นนี้แล้วปุ๊บเราจะเริ่มเพิ่มการออกกำลังกายเข้ามา
อ๋อ
อ่า ปรับพฤติกรรมเช่นปกติเป็นคนไม่ออกกำลังกายเลยขอหนึ่งวัน
อา
หนึ่งวันก่อน
ก็เริ่มตั้งเป้าหมายระยะสั้นที่เป็นแบบเราทำได้ก่อน
ใช่ ใช
แล้วเราก็เพิ่มไปเรื่อย
่
ๆใช่ไหมอืม
อ่ะ ใช่ค่ะแน่นอนว่าระหว่างทางของเป้าหมายแต่ละขั้นเราอาจจะต้องมีการมา feedback กับเขาเรื่อยๆว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
กดดันไหมอ่ะเครียดืไหมหรือว่าติดอุปสรรคตรงไหน
อ ม
ด้วยความที่แต่ละคนนะคะจะมีอุปสรรคไม่เหมือนกันเลย บางคนก็ไปได้ง่ายๆเลยนะคะในการที่เขาจะงดน้ำตาลหรือในการที่เขาจะออกกำลังกาย
ค่ะ
บางคนชิลมาก หรือบางคนรู้สึกว่ามันยากมากเลยค่ะ มันมีอุปสรรคตลอดเลย ดังนั้นแล้วเราจะต้องคอย
อืม
feedback เพื่อปรับแผนกันตลอดเวลา
อืม
ผู้รับบริการไม่ต้องกังวลเลย คือในระหว่างทางของการที่เราจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยเดินไปกับเขาตลอดโดยเขาจะเป็นคนเลือกเส้นทางหลักของเขาเอง
อืม
นักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์จะเป็นคนช่วยแค่ไกด์แนวทางหรือนำทางเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ
อืม อืม คือจริง ๆ แล้วสุดท้ายระหว่างกระบวนการมันคือการสร้าง
อืม
เขาเรียกอะไรนะ Self Esteem ให้ตัวเอง สร้างคุณค่าให้ตัวเองหรือเปล่าคะ
อืม
เพราะทำได้มันก็จะมีความภูมิใจไปทีละ ทีละ step ทีละ step มันเหมือนเป็นการเก็บรางวัลให้กับตัวเองทีละ
ใช่เลยค่ะเออ
ใช่ไหมคะอืม
คือมันเหมือนเป็นการที่ว่าอย่างน้อยเราจะเห็นว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้
อือฮึ อืม
เราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเองภูมิใจในตัวเองเหมือนกับที่พี่เก๋บอกเลยว่ามันก็จะเหมือนเสริมการเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วยอืม
อืม อืมอืม ซึ่งมันก็จะดีไปกับชีวิตในมิติอื่น ๆใช่ไหมเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องลดน้ำหนักอย่างเดียวมันอาจจะไปแตกยอดกับเรื่องการดู
ถูกต้องถูกต้อง เออ
การ ก ภาพรวมของการทำงาน
อืม
การดูแลครอบครัวหรือว่าการอยู่ในสังคมเพื่อนที่เราก็แบบ
ใช่
เออ มีความปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างงี้เนาะ
อือหือใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ฟ้ามองว่าการที่เรามีความคิดหรือความเชื่อก้อนที่บอกว่าฉันทำได้อะ
อืม อืม อา
มันมันแผ่ไปในหลายๆมิติแน่นอนดังนั้นแล้วถ้าเราทำเรื่องนี้ได้เราก็จะรู้สึกว่าเรื่องอื่นๆเราก็ทำได้เหมือนกัน
อืมอืม ๆ อืม
อืม
ถ้าสำหรับคนที่สนใจจะเข้าโปรแกรม
อืม
ซี บี ที เราต้องไปที่ไหน แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงคะ คุณฟ้าแนะนำมาพี่หน่อย
จริงๆ ซี บี ที ทุกวันนี้สามารถ
อืม อืม
ทำได้ทั้ง on-site แล้วก็ออนไลน์ได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเลยคือเตรียมใจ
เตรียมใจอา
เตรียมใจที่เราจะพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาที่เราจะกระโดดเข้าไปเผชิญกับมันร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืม อ
แล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการที่เราจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในกระบวนการการรักษา
ืม อืม อืม
เหมือนกับที่บอกไปเลยค่ะว่า ซี บี ที มันจะได้ผลดีเมื่อเราให้ความร่วมมือ
อืม
ดังนั้นฟ้าเชื่อว่าแค่ผู้รับบริการมาด้วยใจที่อยากจะเริ่มจัดการปัญหาละอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วที่จะทำให้เขาดีขึ้นได้
อืม อืม
อืมซึ่งทุกวันนี้ก็ด้วยความที่พอมันทำออนไลน์ก็ได้เนาะพี่เก๋มันก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆมากมาย
ค่ะ
อย่าง บี ดี ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่
ค่ะ
ผู้รับบริการสามารถลองเข้ามาใช้บริการได้เพราะว่าเขาสามารถเลือกนักจิตวิทยาจิตแพทย์ได้ตามที่เขาสนใจแต่ละคนก็จะมีความเฉพาะทางในด้านต่างๆที่เขาจะมองเห็นเลือกได้เลยแล้วก็
อืม อืม อืม
เลือกเวลาก็ได้วันก็ได้สถานที่ก็แล้วแต่ความสะดวกไม่ต้องเดินทางแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย
อืมอืม อืม อืม
อืม
ต้องบอกว่าครบเลยเนาะ
ใช
เพียงแต่ว่า
่ค่ะ
ผู้เข้ารับบริการเราแค่เปิดใจเนอะแต่ว่านั่นสะท้อนว่าเราต้องเห็นปัญหาก่อนแล้วก็ให้เชื่อมั่นได้ว่าระหว่างกระบวนการเนี่ยเขาผู้เชี่ยวชาญนักบำบัดจะดูแลเราด้วยความเข้าใจด้วยความแล้วผู้เข้ารับบริการก็จะมีความสบายใจเนาะ
ใช่ อืม อืม ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าดีมากเลย พี่อยากให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเอ่อคนไทยเนาะที่บางช่วงอาจจะมีความเครียดบางช่วงอาจจะมีเรื่องเศรษฐกิจตกเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะอยู่กับตัวเองยังไงให้คงความสบายกายสบายใจเป็นทิปเล็กๆจากคุณฟ้า
อืม จริงๆ แล้วต้องบอกว่าอารมณ์ความเครียดหรือความรู้สึกเชิงลบที่มันเข้ามา
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะฟ้าไม่อยากให้ทุกคนกลัวหรือว่ารู้สึกว่าเราผลักไสมันมากจนเกินไปเพราะจริงๆ
ค่ะ
แล้วทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้และได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน
อืม อืม อืม
ดังนั้นฟ้าอยากให้ทุกคนเหมือนสังเกตตัวเองเยอะๆละกันว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้ถ้ามันเริ่มกินไม่ได้เริ่มนอนไม่หลับ
อืม
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจที่จะพาตัวเองไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญขนาดเราป่วยทางกายเราก็ยังต้องไปหาหมอดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจหรือมีความเจ็บป่วยทางใจ
อืม อืม
ผู้เชี่ยวชาญก็จะเป็นอีกคนนึงที่จะพาให้เราดีขึ้นได้เหมือนกันดังนั้นแล้วฟ้าก็อยากให้ทุกคนเหมือนดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมที่มันอาจจะมีความกดดันหรือเคร่งเครียดได้ในแบบที่เราจะมีความสุขมากที่สุดในแบบของตัวเองค่ะ
อืมค่ะก็เชื่อว่าวันนี้นะคะได้รับเทคนิคดีๆมากมายเลยจากคุณฟ้าแล้วเชื่อว่าทุกคนจะสามารถนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจตัวเองได้อย่างดีแน่นอนค่ะ